คูณยี่สิบจะแตกให้บังหรือเปล่าดอกนี้ J มาแบบนี้ก็ถือว่าสวยนะย้ำอีกทีนึงนะ Q แบบนี้มา สองพัน กว่าแตกมาให้บังแล้วนะย้ำไปที่แปดร้อยนะบอกแล้วให้บังได้เกิดได้เจิดได้ฉายกันหน่อย โยสวัสดีวัยรุ่นเมกาวัยรุ่นดูไบวัยรุ่นชาวไทยที่หัวใจเกเรทุกคนด้วยนะจ๊ะฝากกระแทก like subscribe กดกระดิ่งกองแกงกองแกงให้ช่องบังด้วยนะวันนี้บังก็อยู่กับเกม Lucky Neko หรือเกมแมวนำโชค ไปกันเลยวัยรุ่นเดี๋ยวมาดูอัตราการจ่ายของเกมนี้กันก่อนเลยนะอัตราการจ่ายก็จะมีตามนี้เลยนะเกมนี้ scatter ต้องเข้าสี่ตัวถึงจะได้หมุนฟรีแล้วก็มีการซื้อ feature ด้วยนะโอเควันนี้บังก็พกทุนมาที่ หนึ่งพัน นะเดี๋ยวเริ่มกันที่ bet ยี่กันเลยดีกว่าไม่รอช้าก็เปิด auto ไปสามสิบหมุนกันเลยนะมาดูนะเปิดเทอร์โบให้ด้วยวันนี้โอ้โหเป็นไงล่ะช็อตแรกก็มาแล้วสวยๆว่ายังไงไหลต่อเนื่องแน่นอนแบบนี้เอาเรื่องจัดเลยนะไหล A ไปดอกนี้ Y มาแต่ไหลไม่ใช่ก็ไม่ได้นะโอเคไปกันต่อเลยวัยรุ่นดอกนี้ก็เปิด auto ไปอยู่นะมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะจะเกลือหรือเปล่าตอนนี้ auto ก็เริ่มจะหมดแล้วนะวัยรุ่นโอ้โหแล้วเปิดเทอร์โบด้วยนะมันไวมากๆจริงๆนะวัยรุ่นเห็นกันแล้วใช่ไหมล่ะดอกนี้ว่าไงไหลกันต่อเนื่องยาวๆซูชิมาหรือเปล่าดอกนี้เอาได้ลุ้น scatter ก่อนนะเอาอีกตัวอีกตัวอืไม่ใช่ไม่เป็นไรนะก็ไหลนอกไปกันต่อดอกนี้ว่าไงไม่มีตัวจ่ายเลยนะโอ้โหยังไงดีปิด auto เอ้ยปิดเทอร์โบแล้วกันนะมาดูนะปิดเทอร์โบแล้วนะไปกันช้าๆกดเองกันนะมาดูนะไปเรื่อยๆนะโอ้โหเปิดเทอร์โบแล้วไวจัดเลยนะไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหวนะวัยรุ่นนะโอเคดอกนี้ไหลไปก่อนสวยๆไวมาแบบนี้ว่าไงสวยงามไหลกันยาวๆนะแบบนี้เอาเรื่องไปกันต่อเนื่องเลยนะแบบนี้โอ้โหดูสิลงมาพร้อมกับ scatter สองตัวนะแต่เกมนี้ต้องเข้าแค่สี่ตัวเท่านั้นนะสองตัวสามตัวไม่ได้นะมาดูกันต่อเนื่องเลยแบบนี้ไหลกันยาวๆไปก่อนเป็นยังไงล่ะ ไปดูกันต่อ ตอนนี้ก็ bet ยี่นะ bet ยี่ก็ถือว่ายังไม่มีช็อตแตกหนักๆเลยนะเอาดอกนี้ก่อนคูณสองย้ำไปก่อนอีกทีหนึ่งคูณสองไปอีกทีมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วนี่ไงซูชิเข้ามาอีกทีเอาจัดเลยนะดูสิแตกมาให้บังสี่ร้อยเก้าสิบนะไปดูกันต่อเลยวัยรุ่นตอนนี้ก็เริ่มมีช็อตแตกให้บังแล้วนะดอกนี้คูณสี่ไปก่อนว่าไงย้ำอีกทีหนึ่งสวยงามคูณสี่เอาจัดเลยมาอีกทีหนึ่งนะ A มาแบบนี้สวยๆนะย้ำไปก่อนแตกย้ำมาอีกทีสี่ร้อยนะเอาจัดเลยนะไปกันต่อเนื่องเลยนะตอนนี้ก็ขึ้นมาที่พันกว่าแล้วนะดอกนี้คูณลงมารัวๆว่าไงคูณสิบเข้าไปเลยโอ้โหแตกมาหนึ่งพันถ้วนเอาจัดเลยนะวัยรุ่นเป็นยังไงล่ะบอกแล้วอย่าให้เข้าเข้าทีก็เข้าหนักเลยนะมาแล้วนะเริ่มมาให้บังเห็นแล้วนะยังไงดีเพิ่ม bet กันเลยดีกว่าไม่รอช้าก็ไปที่ bet สี่สิบเปิด auto ไปสิบหมุนนะเดี๋ยวมาดูเลยนะวัยรุ่นเปิด auto แล้วเป็นไงดอกแรกก็มาแล้วนะ bet สี่สิบก็มีช็อตแตกเอาหน่อยเอาหน่อยวันนี้นะจะบวกไม่บวกก็อยู่ที่ bet สี่สิบนั่นแหละตอนนี้ขึ้นแล้วนะกำไรไม่เยอะแต่ใส่ bet สี่สิบกันเลยนะวันนี้ไม่กล้าก็ไม่เกิดแล้วนะวัยรุ่นโอเคคูณสี่ไปก่อนดอกนี้ย้ำอีกทีหนึ่งดอกนี้คูณสี่สวยๆเอาจัดเลยย้ำไปก่อนเป็นไงคูณลงมาเพิ่มเป็นคูณหกเข้าไปเลยนะวายครั้งแบบนี้ก็ได้ตัวจ่ายเพิ่มอีกนะเป็นยังไงล่ะซูชิเข้าคูณหกไปก่อนเป็นยังไงล่ะวัยรุ่นแต่งมาให้บางที่พันสี่สี่แปดอีกแล้วนะเอาเรื่องจัดเลยนะไปดูกันต่อตอนนี้เปิด auto ถือว่าไม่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 ใช่ไม่เกลือนะ เป็นไงล่ะบอกแล้วโอ้โห ไม่เกลือนะรอบนี้ไม่เกลือนะมาหน่อยมาหน่อยเอาหน่อยนะเอาต่อเลยนะมา auto ยังไม่หมด auto ยังไม่หมดหมดแล้วทำไงล่ะวัยรุ่นเดี๋ยวถ้าหมดแล้วก็ต้องกดเองกันหน่อยแล้วกันนะดอกนี้ขอไหลก่อนสวยๆคูณหกเข้าไปเลยย้ำอีกทีหนึ่งดอกนี้มารัวๆเลยครับผม มาแล้วบอกแล้วอย่าให้บังได้เกิดได้เฉิดได้ฉายนะแตกมาแปดร้อยหกสิบสี่ เอาอีกที auto หมดแล้วก็ต้องกดเองกันนะวัยรุ่นนะมาดูกดเองกันบ้างนะวันนี้เผื่ออะไรจะดีขึ้นนะเอาหน่อยนะวันนี้นะขึ้นมาที่ สี่พัน กว่าเข้าไปแล้วนะ บอกแล้วนะถ้ามันเข้าเนี่ยแป๊บเดียวบวกแน่นอนนะแต่ถ้ามันไม่เข้าเนี่ยแป๊บเดียวรูดแน่นอนนะวัยรุ่นนะมีอยู่สองอย่างไม่บวกก็รูดนะผมโอเคตอนนี้ก็ไหลกันไปต่อยาวๆนะคูณสองเข้าไปก่อนคูณสองอีกทีนึงโอ้โห บอกแล้วอย่าให้เข้าเข้าทีเข้าต่อเนื่องแบบนั้นแหละแตกยาวๆกันไปเลยนะวัยรุ่นเป็นไงเป็นไงตอนนี้ก็โดดมาที่ ห้าพัน กว่าแล้วนะ ห้าพัน แล้วนะโอ้โหเอาเรื่องเป็นไงล่ะบอกแล้วยังไงดีอะวัยรุ่นกดเองไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะขอไหลไปก่อนนะบวกมาแค่นี้ยังไม่พอสำหรับบังนะบังขอบวกอีกนิดนึงนะเป็นไงเดี๋ยวมาหาช็อตแตกหนักก่อนละกัน bet สี่สิบยังไม่เข้าให้เลยนะ bet สี่สิบเนี่ยเอาให้หน่อยนะไม่รู้ว่าจะเข้า scatter ให้ด้วยหรือเปล่าดอกนี้คูณลงมารัวๆผมโอเคคูณหกเข้าไปเลยนะย้ำอีกทีไหมมีไว้แต่ตัวจ่ายไม่เหมือนกันนะก็เลยไม่ได้นะโอเคไม่เป็นไรวัยรุ่นดอกนี้แหละเอาก็ได้คูณสองก่อน ย้ำอีกทีนึงตัวจ่ายนิดๆก็เอา ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะวัยรุ่นนะโอเคไหลกันต่อยาวๆไปนะวันนี้นะโอเคยังไม่มีช็อตแตกหนักๆให้บังเลยเหรอเนี่ย bet สี่สิบมาให้สักทีนะโอ้โหถ้าไม่มาอย่างนี้เดี๋ยวจะไปแล้วนะโอ้โหอยู่ไปก็รูดนะเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย เริ่มไม่ไหวแล้วนะ bet สี่สิบด้วยนะถ้ามันไม่มานี่ก็ถือว่าไปไวเหมือนกันนะเนี่ยเอาหน่อยเร็ววัยรุ่นทำให้หน่อยแล้ว มาให้สักทีเร็ว scatter ลงมาก็ได้สี่ตัวมาจะได้จบๆกันไปเลยมาหน่อยเร็วดอกในซูชิมาสวยๆแต่ตัวคูณไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาหากันต่อไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบนะวัยรุ่นนะขอหน่อยละกันดอกนี้โอเคเลยวายมาแบบนี้แตกกันต่อเนื่องยาวๆไปขออีกทีสวยงามมาให้หน่อยเร็วโอ้โหได้เอมาแบบนี้ก็แตกต่อเนื่องกันยาวๆเลยนะวายครั้งอีกที เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วดอกนี้คูณสี่ก็ไปเลยละกันนะโอเคไม่รอช้าแล้วย้ำไปก่อนที่คูณสี่ขออีกที่ไหมโอ้โหไม่เป็นไรอย่างน้อยก็แตกมาให้บังแปดร้อยแปดสิบนะโอเคเอากำไรคืนมาให้บังบ้างอย่าดูกำไรคืนไปนักเลยนะดอกนี้คูณสองเข้าไปเลยย้ำไปอีกทีไหมดอกนี้โอ้โหไม่ใช่นะไม่เป็นไรค่อยๆไปดอกนี้เข้า scatter ให้บังจนได้นะสี่ตัวแบบนี้ก็ไปสิบหมุนนะบอกแล้วว่ามันต้องเข้าให้บังบ้างแหละ bet สี่สิบเนี่ย มาดูเลยดอกนี้คูณลงมารัวๆก่อนนะเก็บคูณไปก่อนก็ได้นะไม่รู้นะขอตัวจ่ายให้บังด้วยไม่ใช่คูณลงมาอย่างเดียวตอนนี้อยู่ที่คูณสิบคูณสิบว่าไงคูณสิบสองเข้าไปเลยนะตอนนี้นะแมวลงมาเรื่อยๆนะแมวกวักลงมาเรื่อยๆนะแมวทองก็คือคูณนั่นเองนะไม่รู้นะพูดยังไม่ทันขาดคำนะลงมาให้บังเพิ่มอีกแล้วเป็นยังไงล่ะขอตัวจ่ายให้บังด้วยนะคูณยี่สิบจะแตกให้บังหรือเปล่าดอกนี้เจมาแบบนี้ก็ถือว่าสวยนะย้ำอีกทีนึงนะคิวแบบนี้มา สองพัน กว่าแตกมาให้บังแล้วนะย้ำไปที่แปดร้อยนะบอกแล้วให้บังได้เกิดได้เจิดได้ฉายกันหน่อยนะแตกมาที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ นะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะหนึ่งหมุนสุดท้ายนี้จะแตกให้บังหรือเปล่านะคูณลงมาไม่หยุดเลยอะดอกนี้โอ้โหหมุนหมดซะก่อนนะไม่เป็นไรอย่างน้อยก็แตกมาให้บังที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ นะโอเคนะวันนี้บังก็บวกกันพอแค่นี้ดีกว่านะวัยรุ่นนะบวกมาที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบหก แล้วนะพอกันแค่นี้ดีกว่ากำไรเน้นๆนะวันนี้นะโอเคไหมล่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปบังก็ฝากกระแทกไลค์ subscribe กดกระดิ่งกองแกงกองแกงให้ช่องบังด้วยนะวันนี้บังอู่พาเพลินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า
Diggy diggy bum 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 bum.